何海使我空心，河山飘我影踪。
โอเคมาแล้วครับและนี่คือพระเอกของเราอาจจะดูหน้าแก่ไปนิดหนึ่ง พระเอกเนี่ยเวลาเขาจะต้องมีวิทยายุทธเพราะฉะนั้นแล้วชักดาบก่อนเลยอันดับแรก
เฮ้ย
มีแค่นั้นแหละ ชักใหม่
เฮ้ย เฮ้ยยัง
อย่ารอคนภาคสิครับพี่
ดูนี่ดูนี่
โอเคจะเป็นเฮียหมูไหมเหรอ
ครับ
เอาแล้วเดี๋ยวนี้มาหายไปเลย
บางรักจบแล้วไง
เอาจบแล้วเหรอ
มีอะไรถามไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ย ยัง
ไปดูอีกตัวนึงดีกว่าเรียกอีกตัวมาออกดีกว่าพบกับ จอมโจรกระบี่ไร้เงา นี่คือจอมโจรกระบี่ไร้เงา เดี๋ยวโปรยกระดาษสบายโปรยกระดาษสบาย
ให้มาดูยิ่งใหญ่
ก็ทำโปรยแล้วก็ทำท่าฟันก็ได้
เอาเก็บไว้ในอันหลัง
ออกเขียนไม่ได้หลัง
เพราะยังไม่ชักกระดาบไอ้ชักกระดาบ
เห็นนั่งฉีกอะไรอยู่ตั้งนานทำอะไรวะเนี่ยอ๋อ
อ๋อยังไม่ชักดาบใช่ไหม
เอฟเฟกต์เขาทำเอฟเฟกต์เขาเอง
โอเค
ท่านจำได้ไหมความแค้นที่ท่านได้ฆ่าแพร่ฆ่าหม้อเรา
พ่อฆ่าแม่ ไม่ฆ่าแม่
คนบ้าอะไรฆ่าแพ้ฆ่าหม้อ
วันนี้แหละ ข้าจะมาทวงความแค้น เจ้าอย่าอยู่ชัยภูมิ
อยู่เลย
จะอยู่เลย
จะให้เขาเล่นชักดาบหรือจะเล่นมุก
อย่างนี้ต้องตายด้วยพังงา
กระบี่
เตรียมตัวตาย เฮ้ย
เย้
เฮ้ย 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 เฮ้ยฮึบ มีดของเราเนี่ยมันช่างแข็งแกร่ง
จะสู้กันยังไงมีดอ่อนขนาดนี้จะสู้กันยังไง
เอา
ไอ้นั่นก็มีดกุดไอ้นี่มีดยาวแต่ก็อ่อน จะสู้กันยังไงวะ
อ๋อไม่เป็นไร
มา
เรามีมีดสำรอง
และแล้วจอมโจรก็ชักดาบ
จอมยุทธจอมโจรไปปล้นบ้านป้าเหรอ
อันนั้น จอมโจรอันนู้นจอมยุทธ
เนี่ยพอนอนเยอะแล้วก็เบลอ พวกเราไม่มานอนแล้ว
เถียงทุกคำอะเถียงทุกคำ
เราเถียงทุกคำ
ไม่เจริญหรอก
และแล้วจอมยุทธก็ชักดาบ จอมโจรชักออกมา
เฮ้ย
โอ๊ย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ลีลาของเรา
มึงจะชักก็ชักสิ ไม่ต้องเสียง
และแล้ว ทั้งคู่ก็เข้าถึงการห้ำหันกันด้วยชีวิต ยัง เฮ้ยอย่าแกล้งบ่อยอย่าแกล้งบ่อยเขาเพิ่งหัดมาเป็นไอ้นักพากย์
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ ยังไม่ได้ฟันเลยเนี่ย
ดูเดี๋ยวดู
โอ้ มา
เฮ้ย
เฮ้ย เลย
อ่ะออกมาต่อไปหนังขาวดำ
โอ้โหนี่เก่ากว่านี้อีก
เก่ากว่าจอมยุทธจอมยุทธยังเป็นหนังสีหนังขาวดำนี่ยุคสมัยเมื่อประมาณ40 ปีที่แล้ว40ขึ้น40 50ขึ้น
อันนั้นเขาเรียกเครื่องหลอดสมัยเครื่องหลอด
ต่อไปหนังขาวดำเชิญครับ
มาหนังไว้ทุกหนังไว้ทุกมาเลย
มานั่งนี่เลยหนังไว้ทุก
มาแล้วครับหนังขาวดำเรื่องชาลีแชปปิน
โอ้ยของชอบ
สมัยเด็กเนี่ยนะอะไรที่มันตลกคือชาลีแชปปินมันตลกมาก
สุดยอดแล้วงานวัดไม่มีอะไรเกินแล้ว
ชาลีแชปปินไม่มีงานวัด
เดี๋ยวพี่
เอาไปภาคอีสานไง
อ๋อ
ไหนบอกขาวดำ
เดี๋ยวอะไรครับคุณสงสัยอะไรครับคุณเติ้ล
ไหนบอกขาวดำไง
อันนี้ไงครับไม่ขาวดำเหรอ
ผมยังเห็นสีผิวอยู่เลย
อะไรต้นนี้ยังไม่ขาวดำเหรอนั่นไงขาวกับดำไม่มีอะไรปนเลยอ่ะ
มีสีน้ำตาลด้วย
มีสีน้ำตาลคุณอยากให้เขาเป็นหนังขาวดำจริงๆเฮ้ยช่วยกันหน่อยเรามีนี่เรามี
อ๋อ
ส่วนไหน
เหมือนขาวดำไว้
ส่วนไหนที่มันไม่เป็นขาวดำแล้วก็ส่วนไหนที่ไม่เป็นขาวก็ให้ขาวส่วนไหนที่ไม่เป็นดำเรามีดำดิเรามีดำไปช่วยกันนิดนึง
ขาวดำ
ช่วยกันนิดนึง
คืออะไร
จอมยุทธเนี่ยเขาหลังจากที่เขาทำงานเสร็จแล้วเขาต้องมาช่วย
ไม่จอมยุทธไม่สำคัญแต่ทำไมต้องเป็นขาวดำ
เขาต้องการขาวดำไง
ขาวข้างนึงขาวข้างนึงพอ
ขาวดำ
สีดำไง
เอาไม่ได้เล่นอะไรเลยเหรอ
ฮะ
ออกมาแค่นี้เหรอ
เขาต้องการให้เป็นขาวดำ
ขาวดำ
เล่นอะไรล่ะเล่นอะไรมากทำไมล่ะเพราะว่าเราความสามารถไม่ถึงเขา
เอาฟันไหมฟันด้วยไหมฟัน
ถ้ายิ้มก็ต้องเอาอ่ะ
ฟันขาว
หมูเล่นอะไรเนี่ยฮะ
ก็
หมู
ก็น้ำมันก๊าซชุบผ้าเช็ดเช็ดเดี๋ยวก็หมด
ชาลีเดินชาลีเดิน ขาวดำโอเคได้แล้วได้แล้ว เยี่ยม
อะไรวะเฮ้ย ไม่ได้เล่น action อะไรเลยเจอชาลีทำท่าตลกอะไรอย่างเงี้ย
เล่นทำไมล่ะ
ผมเป็นพิธีกร1 ใน 3
เขานับเป็นพิธีกรด้วยเหรอรายการนี้ เขานับเป็นพิธีกรเหรอ
อะไรวะ
ก็แปะๆอะ แปะๆอยู่ด้วยอะหน่อยนึงอะเปิด
พิธีกรหลักจตุรงค์พิธีกรผู้ช่วยบอลเชิญยิ้ม
เฮ้ยถ้าเล่นสกปรกไม่ได้ ดูนะหมูนี่มีบทไหม
มาไหน
มีบทไหม เล่นหน่อยบท
ไปเลยไปเลยไปเลยนับนี่ดูพาไป
ไม่มีสายเลือดตลกอยู่ในหัวใจ
รุ่นไหน
ศิลปินทำได้ทุกอย่าง
มันเปื้อนมันล้างยาก
ไม่ใช่ลูกพ่อแก่
แตก
นี่ไง
เลยแตกเลย
ขอให้คนหาอะไรก็ได้
อะไรก็ยอม
ได้
พูดเองนะไอหมู
นี่คือนักแสดงตัวจริงลูกพ่อแก่
เจี๊ยบ เอางี้ดีกว่า เอ็งดำแค่หน้าเอาดำจะรูหูไหม ไม่มีบนละเลง
หรือเขาโกรธหรือเปล่า
คนอย่างน้าหมูมีโกรธเหรอไม่งั้นจะมานอนรอ 2-3 ชั่วโมง
ขอเดี๋ยวจะไปถ่ายแบบอีก
อย่ามามุก
อย่านะ
นิดหน่อย
เอาคิ้วเลยพอคิ้ว
เอานิดหน่อย
ค่อยๆค่อยๆไล่จากหน้าผากมา
ไม่มีโกรธเราสบายนี่คือนักแสดงตัวจริง
ใช่
ในรูจมูก
หยุดหยุด หันไปดูหน้านี่โกรธไหมโกรธไหม
ยิ้ม
ยิ้ม
เป็นไงยิ้มหน้าเหี่ยวเลยเห็นไหม
ไม่โกรธเพิ่ม
เพิ่มไป
ดูหน้านี่โกรธไหม
เขาโกรธนะลง
ฮะ
โทษกันแล้วกันเดี๋ยวผมลบ
โกรธบ้าอะไร
เมื่อกี้เขียนไม่สวยใช่ไหมมันไม่ชัด
ใช่ลบดีกว่า
ถ้าเปิดก็ลบออก
นี่แกเป็นหมาตกรถเลย
เขาเปิดเขาลอกไม่มีไรสบายสบาย
ใช่ขอโทษนะหมูนะ
ออกมายืนตรงนี้เพราะว่ารายการอื่นเขามารอต่ออยู่เนี่ย ต่อไปพบกับอีกเรื่องนะครับเปิดตัวมาริลินมอนโรโช แล้วก็จะมีพัดลมมีเปิดมีเพิ่มพัดลม มาทำท่ามาริลิน อะไร อะไรพัดลมอะไร
คมมาก
ทำไมอ่ะ
มันเป็นผู้หญิงที่คมมาก
คมไงคมไง
กัดรูกางเกงในขนาดนี้
ไอชาลียังบ่นไม่จบเลยเนี่ย
นี่มันบ่นกุ้งงี้
อะไรชาลี
พัดลมผมก็เล่นได้ชาลีเดินไปชนพัดลมว่ายเอานิ้วแหย่อะไรเงี้ยผมก็เล่นได้
ไอหมูออกมาเอาไปเปิดพัดลมให้เขาไปเป็นพัดลม
อย่างเงี้ยไอ้ตลกอาศัยฮา
นิดนิดหน่อยหน่อยละบน
พอเขาเล่นอะไรฮาก็จะเอามั่ง กลัวไม่มีงานทำ
กัดกางเกงทะลุเลยอย่าเล่นนะมันเล่นไปแล้วเอาเปิดพัดลมสิ โอเค
เก่งมากเปิดพัดลมเป็นแล้วด้วยโอ้ยเปิดพัดลมเป็นเว้ย
เยี่ย ม
โอ้โหทำได้ไงว่าอัจฉริยะจริงๆอ่ะ
มันเก่งตรงไหนมาเปิดพัดลม ไม่ได้เล่นอะไรเลยเทป
โอเคโอเคงั้นเดิน
เขียนมาดิผมก็เล่นได้
มานั่งตรงนี้เดินขาเป๋เอาหาสุดท้ายแล้วกันพอละ โอเคนะ โอเคนะ
เรื่องอะไร ว่าหรือไงเดินขาเป๋พอแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวครับเป๋ฮาสุดๆแล้วทางบ้านอ่ะ
หาอย่างนี้ไม่กล้ารับตังค์เจ้าภาพเลย
ต่อไปเนี่ยเอาแบบปัจจุบันเลยไหม
ปัจจุบันยังไง
แบบล้ำยุคเลยคือแบบเอาสมัยก่อนแล้วมาเข้าแบบล้ำยุคเลย
3D
3D นี่ยังไม่ล้ำยุคเท่ากับ 4D
เฮ้ย
4D เนี่ยมันเป็นไอ้นี่เลยเขาเรียก simulator
ยังไงวะเนี่ย
มันมีทั้งกลิ่นทั้งเห็นภาพทั้งวิ่งเข้าหาทั้งเห็นจะ
เหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงเลย
ถูกต้อง
เอาไม่มีกลิ่นได้ไหม
มันต้องมีหมดเลยไม่งั้นจะเป็นสี่มิติได้ไง
อยากชม
ถ้าเป็นหนังผีเหม็นเน่าก็ตายเลยนะ
อยากชม
นั่นน่ะสิใช่ไหมอ้าวงั้นไปดูมา และต่อไปนี้ครับเป็น simulator 4มิติครับพร้อมแล้วครับฝั่งนี้ครับนี่เอาให้คุณจอมยุทธบอลก่อนเลยนะครับอยากดูหนังแบบประมาณไหน
แนวไหน
ผมชอบแบบว่าแบบผาดโผนแบบพวกรถแข่งอะไรเงี้ยพี่
อ๋อชอบความเร็วเพราะฉะนั้นแล้วความเร็วเนี่ยมันจะเร็วมากเลยแต่คุณเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเพราะคุณนั่งอยู่กับที่ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
จริงไหม
แต่มันเร็วมันมีความรู้สึกว่าแต่คุณต้องใส่แว่น
เฮ้ยแบบนั้นเลยเหรอ
มีแว่นไหมครับ
น่าเล่นไว้น่าเล่น
โอ้ยเดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เล่นกัน
ได้เล่นทุกคนป่ะ ผมจองแล้วอยากเล่นอยากเล่น
อันนี้ได้เล่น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 
แล้วเนี่ย
หน้ายิงอย่างจะเล่นอะไรเนี่ย สุดยอดแล้ว
มันสุดยอดตรงไหน มันสุดยอดตรงไหนเนี่ยฮะ
เอานะ
โอเคนะ นั่งข้าง
ๆเฮ้ยเทปหน้าผมขออย่างนี้นะเทปหน้าผมขอเล่นแบบนี้นะ
เฮ้ยไม่เอาใช่ไหมเป็น โอเคเอาใส่แว่นครับใส่แว่น
ใส่ปุ๊บแล้วเหมือนเลยเหรอ
ใส่แว่นแล้วมาเลยครับ
มาเป็นสี่มิติแบบนี้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ จะเร้าใจขนาดไหนช่วงหน้าห้ามพลาด